สวัสดีค่ะ สวัสดีสองทับหนึ่ง สวัสดีสองทับสอง และสวัสดีสองทับสามนะคะ สำหรับวันนี้ครูโบจะมาเดี่ยวไมโครโฟนเรื่องมาตรากบให้นักเรียนฟัง เดี่ยวไมโครโฟนคืออะไร คือการพูดคนเดียวแบบนี้ เรียกว่าเดี่ยวไมโครโฟนนะคะ พูดเล่นๆขำๆเนาะ อ่ะ สำหรับวันนี้ครูโบจะมาสอนมาตรากบ ให้นักเรียนกระโดดข้ามไปหน่วยที่สิบเลยนะคะ หน่วยที่สิบ นักเรียนเปิดหน่วยที่สิบรอไว้ เด็กๆจะสงสัยว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนหน่วยที่เจ็ดมาตรากกใช่ไหมคะ แต่ทำไมวันนี้ครูโบถึงข้ามไปหน่วยที่สิบมาตรากบเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เด็กๆมาลองดูสาเหตุที่ครูโบข้ามไปเพราะอะไร นักเรียนลองดูมาตรากกก่อนนะคะ มาตรากกหมายถึงคำที่มีกอไก่ ขอไข่ คอควาย และคอระฆังเป็นตัวสะกดนะคะ มีสี่ตัวเห็นไหมเอ่ย มีสี่ตัว สาเหตุที่กระโดดข้ามไปมาตรากบเลย เพราะมาตรากบมีห้าตัว เดี๋ยวเวลานักเรียนไล่มาตราตัวสะกดนักเรียนจะได้จำได้ อ๋อสี่แล้วมาห้านะ เดี๋ยวมาตราต่อไปมีหกค่อยมาดูกันว่ามาตราอะไรนะคะ อ่ะเด็กๆมาดูมาตรากบก่อน มาตรากบ แน่นอนตัวสะกดที่เป็นตัวมันเองคือบอใบไม้ คุณครูบอกแล้วว่ามาตรากบมีตัวสะกดห้าตัวนักเรียนยกมาหมดเลยทั้งปึก ไล่ไปเลยเอาห้าตัวพอ พอห้าตัวแล้วหยุด อ่ะเริ่มจากบอใบไม้ก่อน บอใบไม้แล้วไปไหนเอ่ย ปอปลา บอใบไม้ปอปลา พอจะมาผอพึ่งปุ๊บ ผอพึ่งไม่เป็นตัวสะกดแล้ว ไม่เป็นตัวสะกดให้มาตราใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราก็ไปที่ไหนเลยลูก ไปที่ฝอฝา ฟอฝา ก็ไม่เป็นมาตราตัวสะกดให้ใครใครทั้งสิ้นเช่นกัน ตอนนี้เราเพิ่งได้กี่ตัวลูก เราเพิ่งได้แค่สองตัวนะคะ เราก็ไปที่ไหนเลย บอใบไม้ ปอปลา ผอพึ่ง ฝอฝา ไม่เป็นตัวสะกดแล้ว เราไปที่พอพาน ฟอฟัน พอสำเภาครบแล้วห้าตัวพอ เพราะฉะนั้นมาตรากบหมายถึงคำที่มีบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภา เป็นตัวสะกด เด็กๆเขียนไปบนหัว หัวตรงหน่วยการเรียนรู้ที่สิบมาตรากบลูกที่เราเคยเขียนกัน บอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา อ่ะคุณครูให้เวลาเขียนลูก เร็ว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  เขียนสวยๆ เขียนแล้วเว้นห่างกันนะคะ ไม่ต้องเขียนให้ชิดกัน เขียนแล้วเว้นห่างกัน อย่าเขียนชิดกัน เรียบร้อยหรือยังต่อไปนะคะเราจะมาอ่านคำที่ใช้ในชีวิตประจำวันที่ข้อหนึ่งด้วยกันนะคะนักเรียนเปิดดูหน้าหกสิบสองเลยที่นักเรียนเขียนมาตรากบเมื่อกี้นี่แหละนะคะเรามาอ่านข้อที่หนึ่งไปพร้อมกันเวลาเด็กๆอ่านหนังสือนะคะเด็กๆต้องใช้นิ้วชี้ตามไปด้วยแล้วก็เปล่งเสียงอ่านหนังสือนะคะพร้อมหรือยังพร้อมแล้วไปเลยค่ะกะพริบ แวบวับ ทับพี ยีราฟ หาบของ กองทัพ หลับตา สารภาพ กราบพระ ตะครุบ หุบเขา เคารพ อบอุ่น บุญบาป ราบเรียบ เปรียบเทียบ เงียบเชียบ เหยียบย่ำ คำนับ กลับกลาย ขับรถ ทดสอบ รอบคอบ กรอบรูป ธูปเทียน เลียนแบบ แอบขำ ตำรับ สัปดาห์ อาภัพ อ่ะทีนี้ให้นักเรียนกลับไปดูคำว่ายีราฟ ทำไมเราไม่อ่านว่ายีราฟ นักเรียนดูนะคะอ่านแบบไทยนะยออียีรออาฟอราบไม่ใช่รออาฟอราฟนะคะแต่เวลาเออมันเป็นคำที่มาจากภาษา อังกฤษมั้ง เวลาเวลาเขาออกเสียงเขาจะเรียกอุ๊ยนั่นยีราฟ แต่จริงๆอ่ะพอเวลามาอ่านแบบนี้มันจะอ่านว่ายีราฟ โอเคไหมกับอีกคำหนึ่ง คำสุดบรรทัดสุดท้ายคำที่สามนะคะตำรับ ทำไมถึงอ่านตำรับจริงๆมันเป็นตอมตามรออะบอรับใช่ไหมคะแต่เราอ่านว่าตำรับ เพราะคำนี้มันเป็นคำที่ยืมมาจากภาษาเขมร จึงอ่านออกเสียงเหมือนมีหอนำเป็นคำที่เหมือนมีเป็นคำอักษรนำนะคะหอรออะบอรับ แต่เวลาเขียนไม่เขียนรับนะคะเขียนตำรับแต่เวลาอ่านอ่านว่าตำรับ นะคะเป็นคำที่ยืมมาจากภาษาเขมรถ้าไม่ยังไงนักเรียนลอง search อ่านหาใน Google ได้นะคะอ่ะเรียบร้อยแล้วสำหรับการอ่านคำนะคะเดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัด ข้อที่สองกันเลย